Let's go.
อือหือ
Headshot.
แม่งยิงไม่ตายตอนแม่งบี้แม่งชนไม้ว่ะ เหลือเท่าไหร่วะโดนไปจึงเดียวเอง
Okay, let's go.
Buddy joined your channel.
แบะแบะแบะไปไหนกันหมดเนี่ยฮัลโหล
อ๋อเพิ่งมา
ไหนกันหมดอ่ะ
Buddy left your channel.
ไปแล้ว โอ้โห โคตรโหดกระโดดยิง ทำไมตอนที่วอพี่แม่งไม่ยิงงี้มั่งวะ
All right, let's move out.
จริงเปล่า โอ้เหลือเท่าไหร่วะ 2หรือ12นะ อ๋อ22
Okay, let's go.
50แน่เลยวะ เดี๋ยวค่อยไปโอ้ พี่ไปไหน โอ้ย <laughs> เฮ้ย ผมนี่โคตรฟุกเลยครับ
Go.
อู้เจ็บเจ็บเจน โอ้โห โอ้โห มาแล้ว
Okay, let's go.
โอ้โหพี่แม็ก
Protection. Red team win.
โอ้ เย็ดแค่โคตรแม่นอ่ะ